สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ณรีนะคะ ในการทำคลิปดวงความรักนะคะ วันนี้เป็นความรักของคนที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2564 นะคะ เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภนะคะ มี ช่วงวันเกิดนะคะ ก็คือวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายนนะคะ ตรงนี้อาจารย์ณรีก็แบ่งตามแบบไทยนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีตามแบบไทยค่ะ ว้าว พลังงานความรักของชาวพฤษภนะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคิดว่าไม่ใช่เรื่องราวของท่านนะคะ สามารถที่จะข้ามนะคะ หรือว่าผ่านนะคะ คลิปนี้เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ไม่สามารถทำให้ตรงได้กับชาวพฤษภทั้งหมด 100% นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานความรักตัวนี้ดีกว่านะคะ พลังงานความรักของชาวพฤษภนะคะ ขึ้นมานะคะ The Star เป็นความรักที่ดูสว่างสดใส เต็มไปด้วยความหวังนะคะ หรือปัญหาอะไรต่างๆนะคะ มันคลี่คลายไปในทางที่ดี ความรักของคนที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วกลับมาเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปด้วยกันนะคะ เหมือนมีเป้าหมายชีวิตเดียวกันนะ ตรงนี้นะคะ อยากที่จะอยู่ดูแลกันไปจนแก่จนเฒ่านะคะ ตัวคุณนะคะ เป็น ตัวคุณกับคนรักของคุณนะคะ เป็นคู่กันมานะคะ เป็นคู่กันมาตั้งแต่ชาติปางไหนๆเลยก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ ความเป็น judgment เป็นไพ่ของโชคชะตา เป็นไพ่ของพรหมลิขิตนะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณสองคนได้มาพบกันได้มารักกันนะ ทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วนะคะ ความเป็น The Sun นะคะ คุณสองคนนะคะ ถ้ามาเจอกันในช่วงที่ยังไม่มีอะไรนะคะ คุณก็จะพยายามก่อร่างสร้างตัวนะ ดูสิ อยู่ด้วยกันจนมั่งคั่งร่ำรวยจนประสบความสำเร็จนะคะ หรือบางทีมีธุรกิจมีกิจการอะไรที่ทำร่วมกันนะคะ ในครอบครัวของคุณก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับตัวคุณเองนะคะ ชาวพฤษภ คุณได้พบกับคู่บุญบารมีนะคะ ที่เป็นคู่แท้ของคุณที่คุณอธิษฐานขอมาตั้งแต่ชาติปางก่อนก็ได้นะคะ พลังงานของ The Star นะคะ คู่แท้ที่คุณอธิษฐานขอนะ แล้วการเป็นคู่บุญบารมีความเป็นพลังของ The Sun นะ ตรงนี้นะคะ พลังงานความรักขึ้นมาดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ไพ่เล่าเรื่องดีกว่านะคะ ดูซิว่าเรื่องราวนะคะ ความรักของชาวพฤษภที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วจะเป็นอย่างไรบ้าง ว้าว ขึ้นมาก็2ถ้วยเลยนะ ตรงนี้นะคะ 2ถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ของ Devil นะคะ อุ้ย ขออภัยนะ เสียงดังเลย 10ถ้วยนะคะ ตรงนี้ อ๋อ Judgment ขึ้นมาแล้วค่ะ Judgment กับ Judgment ตรงนี้นะคะ แล้วก็ Temperance นะคะ แล้วก็5ไม้เท้านะคะ ความเป็นอัศวินถ้วยค่ะ ไม่ใช่ความเป็นราชาถ้วยนะคะ ขออภัย ราชาถ้วยนะคะ ถ้วยคือน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นราชาถ้วยตรงนี้ก็คือบัลลังก์นะคะ อยู่ที่ทะเลกันเลยทีเดียวนะคะ 9ถ้วยค่ะ แล้วก็ความเป็นราชินีเหรียญนะคะ 6ถ้วยนะคะ 6ถ้วยอยู่ภายใต้ Judgment ด้วยนะตรงนี้นะคะ เป็นคู่กันมาตั้งแต่แบบหลายภพหลายชาติมาแล้วนะคะ แล้วก็ได้อาจจะอธิษฐานขออะไรให้ได้กลับมาพบกันอีกในชาตินี้นะคะ ความเป็น6ถ้วย ความเป็น Judgment 9เหรียญนะคะ แล้วก็เด็กถือถ้วยนะ แต่ตอนนี้เรามาดูเรื่องราวตรงนี้ก่อนนะคะ เหมือนกับว่าความรักของชาวพฤษภเองนะคะ 2ถ้วยแล้วก็เดวิลนะตรงนี้นะคะ เมื่อคุณเจอคนรักของคุณน่ะนะคะ มันเหมือนกับมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะตรงนี้นะคะ เจอกันแบบ2ถ้วยเดวิลอะ เจอกันแบบ หลงรักอะนะคะ หลงรักหลงไหลในตัว หลงไหลได้ปลื้มในตัวของคนรักของคุณเลยนะคะ บางคนเจอกันแล้วแบบตัวชาเก็บไปคิดถึง เก็บไปฝันถึงนะคะ เก็บไปคิดนะคะ หรือว่ามีเซนส์น่ะนะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่คุณจะแต่งงานด้วยในอนาคต นะ คุณจะมีเซนส์ คุณจะรู้เลยนะตรงนี้นะคะ เนี่ยมันเป็นพลังของ judgment นะคะ ความรู้สึกที่คุณสองคนเคยเป็นคู่กันมา ผูกพันกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นการเจอกันของคุณทั้งสองคนเนี่ย มันเป็นการเปลี่ยนนะคะ 5 ไม้เท้า แล้วก็ temperance นะคะ เปลี่ยนวิถีชีวิตนะคะ เปลี่ยนความคิดอะไรบางอย่างของคุณก็ได้นะคะ เหมือนกับที่ผ่านมาชาวพฤษภเองนะคะ ความเป็นราชาถ้วย ความเป็น9ถ้วย คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่า nice friendly นะคะ เป็นคนที่คอยให้คำปรึกษา คอยดูแลช่วยเหลือคนอื่นๆนะคะ จนทุกคนอาจจะมองว่าคุณมีความแบบเจ้าชู้กุ้มกิ่มก็ได้นะตรงนี้นะคะ 9ถ้วย หรือมีคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณเยอะมากนะคะ แต่เหมือนกับว่า คุณไม่ได้สนใจใคร คุณรอเขาคนเดียวนะ คนคนนี้คือราชินีเหรียญของคุณนะคะ ราชินีเหรียญของคุณคนนี้ก็คือคนที่เป็นคู่แท้ของคุณในชาติปางก่อน นะคะ ความเป็น6ถ้วย ความเป็น Judgment ตรงนี้นะคะ หรือบางคนนะคะ เป็นความรักนะคะ เป็นความรักครั้งแรกของคุณเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวคุณสองคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่อาจจะพลัดพรากจากกันไม่ได้ลงเอยกันในครั้งแรกก็ได้ นะ ตรงนี้นะคะ แล้วพอแบบได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความรู้สึกรัก ความรู้สึกที่ว่าเป็นคู่กันจะต้องแต่งงานกับคนนี้ มันก็กลับมาอีกนะ หรือว่าที่ผ่านมานะคะ ชาวพฤษภนะคะ อาจจะทำตัวเป็นโสด9เหรียญนะคะ เพื่อรอให้เขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วพอได้เจอกันกับเขาอะนะคะ ดูสิ เหมือนคุณก็ทำตัวออดอ้อนนะ ขอความรักความเป็นเด็กถือถ้วยนะ ตรงนี้นะคะ อยากให้เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณ อยากให้เขาหันมารับความรักของคุณนะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าจะยังไง เดี๋ยวเรามาตามเรื่องราวกันต่อดีกว่านะคะ มีไพ่ของ Justice ขึ้นมาค่ะ สี่ถ้วยนะคะ แล้วก็ The Moon นะคะ แล้วก็ความเป็นหนึ่งดาบ <laughs> หนึ่งดาบนะคะ พร้อมกับ The Moon แล้วก็ความเป็น6ไม้เท้านะ ตรงนี้ แล้วก็7ดาบนะคะ เหมือนกับว่าตรงนี้นะคะ ตรงนี้บางคนนะ อาจารย์ต้องบอกเลยนะคะ บางคนเนี่ย อาจจะเจอกับคนนี้แต่ว่าเขาอะมีคู่แล้ว เขาแต่งงานแล้วก็ได้ นะคะ เนี่ย มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเป็นความรักที่เหมือนไม่สามารถสมหวังได้นะคะ เป็นความรักที่คุณเศร้าเสียใจนะคะ เหมือนเจอกันช้าเกินไปนะคะ เหมือนเราจะ อยากเข้ามาอาสามาดูแลเขานะคะ แต่เขาก็มีคนของเขาแล้วนะ ตรงนี้นะคะ แต่เหมือนกับว่า ความรักของเขาเนี่ยนะคะ The Moon ก็อาจจะเป็นความรักที่อาจจะเศร้าๆ อาจจะไม่ประสบผลสำเร็จตรงนี้ ตัวคุณเองนะคะ ก็เลยอาจจะรอเวลานะคะ หนึ่งดาบ คุณอาจจะรอเวลาให้เขาตัดสินใจนะคะ ว่าถ้าความรักครั้งนั้นมันไม่ดีกับเขานะคะ เขาจะกลับมาเลือกคุณไหมนะคะ เขาจะตัดสินใจเลือกคุณไหม ความเป็นหนึ่งดาบ นะคะ แล้วในที่สุดนะคะ 6ดาบ เหมือนเขาก็รู้ดีอะนะคะ ว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่เหมือนกับน่าจะมีความเป็นคู่กันกับเขานะ 7ดาบตรงนี้เหมือนกับว่าเขา แอบให้ใจคุณนะ ตรงนี้นะคะ หรือแอบคบแอบพูดแอบคุยนะคะ ความเป็น Chariot นะคะ ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ โอ้ยเหมือนเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ ตรงนี้นะคะ ชาวพฤษภ แต่ตรงนี้ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ เพราะว่าเขารักคุณ คุณทำให้เขาตกหลุมรักคุณแล้ว <laughs> นะคะ สี่เหรียญนะคะ เหมือนเขารอเวลานะ ตรงนี้นะคะ สี่เหรียญ รอเวลาที่จะจบกับความรักที่ไม่ดีของเขานะคะ ราชาไม้เท้านะ ตรงนี้นะคะ เหมือนตัวเขาเองนะคะ ราชาหรือราชินีไม้เท้า เขาเป็นคนที่เก่งนะ ที่ขยันในเรื่องของหน้าที่การงานนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่า เหมือนเขาก็ต้องมีความรับผิดชอบนะคะ กับความรักครั้งเก่าของเขา แต่ว่ามันถึงเวลานะคะ เมื่อเขายื้อมาสุดทางแล้วนะคะ เหมือนกับความรักครั้งนั้นก็ไม่ได้ให้อะไรกับชีวิตของเขาอะนะคะ มันก็เลยอาจจะเกิดปัญหาอะไรที่มันหนักๆ ทะเลาะกันรุนแรงนะคะ แล้วเหมือนกับว่ามันจะเป็นที่ต้องจบอะนะคะ จบแบบเจ็บๆตรงนี้เลยก็ได้ แฮงแมนนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกนะคะ เดี๋ยวจะได้ไม่งง เหมือนกับตัวคุณก็รอเขานะ ตรงนี้นะคะ ชาวพฤษภตัวคุณก็รอเขา รออย่างมีความหวังนะคะ แฮงแมนที่เกิดขึ้น Emperor นะคะ แล้วก็6เหรียญนะ ตรงนี้นะคะ คุณอยู่ตรงนี้ คุณสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ คุณรอเขานะคะ คุณเป็น Emperor นะคะ เป็นคนที่ดู โดดเด่นแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นคนที่แบบอยากให้โอกาสเขานะ ตรงนี้นะคะ 6เหรียญ อยากให้โอกาสเขาที่เข้ามาในชีวิตของคุณ 8เหรียญนะ โอ้โห เหมือนคุณก็เริ่มทำธุรกิจทำอะไรบางอย่างที่มันประสบความสำเร็จมากขึ้นนะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็อัศวินดาบนะคะ เหมือนกับในที่สุดนะคะ หลังจากที่เขาแก้ปัญหาตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ อัศวินดาบเขาก็กำลังจะเดินทางมาหาคุณนะ ตรงนี้นะคะ ชาวพฤษภเขาอยากจะเดินทางมาหาคุณแล้วนะคะ Wheel of Fortune นะคะ เขารู้ดีว่าคุณเนี่ยเป็นปาฏิหาริย์แห่งความรักนะคะ ในชีวิตของเขานะ เพราะนั้นเขาไม่อยากเสียคุณไป เขาก็เลยจะสู้นะคะ เพื่อให้ได้มาสมหวังในความรักกับคุณ เดทนะคะ เขาจะจบกันนะคะ กับความรักครั้งเก่า เพื่อที่มาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ ตรงนี้นะคะ ด้วยเหตุแล้วก็ด้วยผลอะไรต่างๆ โอ้ย เขารักคุณมากนะ ตรงนี้นะคะ Lovers นะคะ รักคุณมาก มากๆเลย อยากทำทุกอย่างเพื่อคุณแล้ว ว้าว สี่ไม้เท้า อยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณแล้วนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนในที่สุดนะคะ การรอคอยของชาวเมษเองนะคะ คุณก็จะสมหวังนะ มันเป็นพลังงานของความรักนะคะ ที่ เหมือนคุณกับเขาอะรู้ตัวดีว่าเป็นคู่กันมานะคะ แล้วในที่สุดความรักที่เขาเจออยู่ มันอาจจะเป็นวิบากกรรมทางความรักที่เขาต้องพยายามจบลงไปให้เร็วที่สุดนะคะ ถึงจะได้มาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ แล้วก็มันก็มีเกณฑ์ที่เคลียร์กันจบนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้หลังจากที่คุณรอคอยมานานก็สิ้นสุดการรอคอยนะคะ ชาวพฤษภ ดูซิว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างนะคะ ไหนมาส่องความรู้สึกของคุณซิ เพราะเมื่อกี้เนี่ยมันส่องความรู้สึกของเขาไปแล้วนะ ในไพ่ตรงเมื่อกี้นะคะ ว่าเขารักคุณมากๆ ความรู้สึกของคุณบ้างนะคะ ราชาดาบ แล้วก็5เหรียญนะคะ แฮงแมนค่ะ โอ้ยคุณรอเขาจริงๆนะตรงนี้นะคะ ยังไงคุณก็รอนะคะ เหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าคุณผูกพันคุณรักเขามากมายนะ คุณรอให้เขาสู้ คุณรู้อยู่ว่าเขากำลังต่อสู้เพื่อคุณ ห้าดาบนะ ตรงนี้นะคะ คุณรู้ดีว่าความขัดแย้งนะคะ ระหว่างเขานะคะ กับความรักครั้งเก่าเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลานะ ตรงนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่อาจจะยืดเยื้อยาวนานมาแล้วนะคะ แล้วก็ต้องค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆแก้ไขปัญหา หรือคุณอยากให้เขาจบแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นนะ ตรงนี้นะคะ จบด้วยความเข้าใจนะคะ ความเป็นอัศวินถ้วย โอ้โหแล้วก็สองไม้เท้านะคะ แล้วก็มีอัศวินไม้เท้าค่ะ 6ไม้เท้านะคะ เหมือนคุณรอเขานะคะ คุณเข้าใจรอด้วยความเข้าใจแล้วให้กำลังใจเขามาตลอดเลยนะ ตรงนี้นะคะ แล้ว เนี่ย คุณมีกับเขามีเป้าหมายมีการวางแผนชีวิตร่วมกันนะคะ รอให้เขาชนะนะคะ อุปสรรคนะคะ หรือว่าเลิกลาจากอีกฝ่ายหนึ่งสำเร็จนะคะ ความเป็น6ไม้เท้า ความเป็นอัศวินไม้เท้านะคะ แล้วคุณกับเขาเนี่ยจะได้มาร่วมนะคะ สร้างฝันหรือว่าร่วมทำอะไรด้วยกันนะ ตรงนี้นะคะ แล้วในที่สุดเหมือนกับว่า6ไม้เท้า เขาก็ทำสำเร็จจริงๆ ราชาเหรียญนะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็3ดาบนะคะ แล้วก็2ดาบนะ เดี๋ยวอาจารย์เอาไพ่ออกนิดนึงนะคะ เหมือนกับว่าใจคุณเองอะนะ ใจคุณรู้สึกว่าเหมือนมัน กว่าที่มันจะเคลียร์จบนะ กว่าที่ มันจะมาถึงจุดนี้ได้อะนะคะ คุณผ่านความรู้สึกที่มันค่อนข้างแบบว่าเครียดนะคะ คุณรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นความรักนะคะ ความรักที่เหมือนกับคุณรักเขาแล้วนะคะ แต่เขาก็แบบว่า ยังเคลียร์ปัญหา ยังเคลียร์อะไรให้คุณไม่ได้นะ มันก็เลยทำให้คุณแบบเหมือนกับ รู้สึกสับสน รู้สึกกังวลใจ รู้สึกกระวนกระวายมากๆนะ ตรงนี้นะคะ กว่าที่เขาจะทำให้คุณสำเร็จนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนคุณก็ทะเลาะกับตัวเองมาเยอะนะ ตรงนี้นะคะ ว่ามันจะใช่เหรอ มันจะเป็นไปได้เหรอนะคะ แต่คุณก็เชื่อมั่นนะคะ ว่าเขาเป็นคนดีอะนะคะ คุณเชื่อมั่นในเซนส์ของคุณว่าเขาเป็นคนดี คุณก็ถึงรอคอยเขามาตลอด ความเป็นราชาไม้เท้านะคะ เขารับผิดชอบกับคำสัญญาที่เขาสัญญากับคุณเอาไว้ 6ถ้วยนะ ตรงนี้นะคะ ตัวคุณกับตัวเขาอะมันเหมือนเป็นความรักที่ผูกพันมั่นคงต่อกันนะคะ หรือว่า6ถ้วยอาจจะเป็นความรักครั้งเก่านะ ความรักแบบเก่าเก็บของกันเลยก็ได้นะคะ ที่มันต้องอดทน ที่มันต้องรอคอยนะคะ เขาคือเจ้าชายหรือเจ้าหญิงกบของคุณนะ เนี่ยคุณรอเขานะคะ ที่จะได้จบกับทางโน้นและได้มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันกับคุณ นะคะ ในที่สุดนะคะ 2ถ้วยนะคะ คุณกับเขานะคะ ก็สามารถมา ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันได้2ถ้วยนะคะ การใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันด้วยความรักด้วยความเข้าใจนะคะ คุ้มค่าสมกับที่คุณรอคอยมานานแสนนานนะตรงนี้นะคะ ความรักของคนที่มีคู่แล้วก็จริงๆตรงนี้เหมือนกับว่ามันก็อาจจะเป็นความรักที่อาจจะแบบเหมือนไม่ค่อยชัดเจนนะตรงนี้นะเหมือนก้ำกึ่งกันนะคะ ระหว่างสองสถานะมีคู่แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะตรงนี้นะคะ นั้น อาจารย์รู้สึกว่าเดี๋ยวเรามาบทสรุปกันนิดนึงนะคะกับความรักตรงนี้นะคะ ขอดูบทสรุปกับความรักตรงนี้นิดนึงนะคะ เมจิกเชียนนะตรงนี้นะคะ แล้วก็10เหรียญนะคะ เหมือนกับว่าในท้ายที่สุดแล้วนะคะ ความรักของชาวพฤษภเองนะคะ คุณสองคนเนี่ยสู้มาด้วยกันมากๆนะคะ ความเป็นเมจิกเชียน คนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่มาจากต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกลนะ ตรงนี้นะคะ ต่างภาษาต่างวัฒนธรรม แต่ว่าเขาทำทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะได้มาอยู่ด้วยกันกับคุณนะคะ เพื่อการเป็นครอบครัวนะคะ 10เหรียญ ครอบครัวที่มีความรัก ที่มีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ เป็นครอบครัวที่เป็นพลังของ The Star แล้วก็ The Sun นะคะ ที่จะแบบช่วยกัน สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างครอบครัวให้ประสบความสำเร็จนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนกับตัวคุณเองนะคะ ชาวพฤษภอ่ะ คุณค่อนข้างมองถึงความรักที่มั่นคง นะคะ มองถึงความรักที่มั่นคง แล้วคุณรู้สึกว่าถ้าคุณรักใครแล้วนะคะ บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่รักคนยากก็ได้นะคะ แต่ว่าพอรักแล้วอ่ะ มันรักเลยอ่ะนะคะ ไม่อาจเปลี่ยนใจ ไม่อาจที่จะแบบว่า ไปมองที่ เฮ้ย คนเนี้ยร่ำรวย คนนี้แบบว่าฐานะดี คนเนี้ยเหมาะสมกับเราอะนะคะ เหมือนคุณไม่ได้อยากที่จะใช้สมองในการที่จะเลือกคู่ของคุณนะคะ แต่ว่าคุณน่ะใช้หัวใจในการเลือกคู่ของคุณนะ ใช้หัวใจเป็นหลักนะคะ อาจจะใช้สมองด้วยในการที่จะดูว่า ถ้ามาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ มันจะไปกันได้ดีไหม มีความสุขไหมนะคะ แต่โดยหลักๆเนี่ยอาจารย์รู้สึกว่า มันเป็นเรื่องของหัวใจจริงๆนะคะ ชาวพฤษภนะคะ ในการที่คุณอาจจะอดทนรอคอยกับอีกฝ่ายหนึ่งอะนะคะ หรือคุณรู้เข้าใจว่าเขามีปัญหาชีวิต แต่คุณก็ยังอดทนที่จะรอนะคะ บางทีตัวคุณเนี่ยอาจจะมีความโดดเด่นนะ คุณเป็นเดอะสตาร์นะคะ มีคนเข้ามาในชีวิตของคุณมากมายนะคะ แต่ว่าคุณไม่เลือกนะคะ คุณกลับเลือกเขานะคะ คุณกลับรักเขานะ ตรงนี้นะคะ ทั้งๆที่คนอื่นอาจจะไม่มีปัญหาอะไรเลยก็ได้ พร้อมนะคะ พร้อมแต่ง พร้อมที่จะลงเอยกับคุณ แต่ว่ากับคนเนี้ยนะคะ เหมือนกับใจคุณสั่งให้รอเลย นะคะ เพราะว่ามันเป็นเซนส์อะไรบางอย่าง แล้วก็ judgment ไพ่ของเวรกรรมนะ อาจจะเป็นแบบ คุณต้องเจอวิบากกรรมอะไรร่วมกันบางอย่างนะคะ ถึงจะได้มาอยู่เป็นคู่กัน แล้วพอมาอยู่เป็นคู่กันแล้ว เป็นพลังของ The Sun นะคะ เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่แล้วเหมือนกับอยากจะอยู่ดูแลซึ่งกันและกันตลอดไป อยากจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่น มีอนาคตที่ดีนะคะ มีชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศร่วมกันตรงนี้เลยนะคะ นะในที่สุดนะคะ สิ้นสุดการรอคอยสักทีนะคะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานความรักนะคะ ของชาวพฤษภกันดีกว่า พลังงานความรักของชาวพฤษภนะคะ ว้าว Help from above นะคะ เป็นปาฏิหาริย์แห่งความรักนะคะ ที่เหมือนจักรวาลที่สวรรค์นะคะ ช่วยดลบันดาลให้คุณได้มาพบกันนะคะ แล้วในที่สุดสวรรค์ก็ดลบันดาลนะคะ ให้ปัญหาอุปสรรคหมดไปนะคะ ได้มาลงเอยกันด้วย โอ้โห เป็นความรักที่แบบเหมือนฝันนะคะ เจอกันแล้วเหมือนฝันนะคะ แล้วก็เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำอะนะคะ มันเต็มไปด้วยพลังแห่งความรัก พลังแห่งความฝันที่คนสองคนมีร่วมกัน How terrible are you นะคะ เหมือนกับเวลาที่คุณอยู่ด้วยกัน คุณก็จะมีความมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะคะ อารมณ์แบบว่านอนสอนง่ายนะคะ ทำตัวหวานๆ ทำตัวอ่อนโยนเข้าหากัน <laughs> นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิกับไพ่ชุดนี้นะคะ ดูเรื่องราวความรักของคุณนะคะ ชาวพฤษภ ไพ่จะบอกว่าอะไร Exchanging gift นะคะ เหมือนกับตัวคุณน่ะนะคะ กับตัวคนรักของคุณน่ะ เป็นคนที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะเป็น codependent นะคะ codependency ที่แบบคอยช่วยเหลือคอยดูแล อาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนทางอารมณ์นะคะ หรือเป็นการแลกเปลี่ยนในแง่ของการให้โอกาสการสนับสนุนในเรื่องงานนะคะ หรือแม้แต่ของขวัญของเซอร์ไพรส์อะไรในเรื่อง ในวันแห่งความรัก <laughs> นะคะ ในเทศกาลในโอกาสพิเศษอะไรตรงนี้ก็ได้ ว้าว ดูสิพลังของ The Sun แล้วคุณอยู่กับเขานะคะ All that glitters นะคะ มีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ หรืออาจจะเจอทำธุรกิจอะไร เจอรู้ทางใหม่ๆที่ชาวพฤษภทำกับคนรักของคุณแล้ว มันเป็นพลังของ The Sun พลังของ All that glitters นะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยในที่สุด นะคะ Fork in the road นะคะ เป็นลักษณะเหมือนคุณเจอทางแยกอะนะคะ มันมีทางแยกนะ ในช่วงที่จริงๆคุณรอเขาอะนะคะ คุณจะถอยออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนั้นก็ได้ แต่คุณไม่ถอย คุณรอนะคะ คุณอดทนนะคะ คุณแบบรู้สึกว่าความรักของคุณกับเขาอะ มันมีค่าเกินกว่าที่คุณจะถอดใจนะ ชาวพฤษภ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แล้ว คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่เกิดวันไหน ลัคนาราศีอะไรธาตุอะไร คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ จูปิเตอร์ค่ะ ลิบานะคะ ชาวลัคนาราศีตุล <laughs> นะคะ ธาตุลมนะคะ ตุลเป็นต้นธาตุลมด้วย ชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ธาตุน้ำนะคะ คนที่เกิดวันอังคารมาสนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ใครสนใจจะดูดวงนะคะ ก็อ่านรายละเอียดใต้ชื่อคลิปได้นะ ตรงนี้อาจารย์ดูดวงแบบมีค่าครูนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้ที่ LINE นะคะ ณรีลดา 65 นะคะ อาจารย์รับดูมีเลข 7 ตัวนะคะ ตรงนี้แม่นมากนะคะ ในการถอดรหัสชีวิตของคนเราออกมานะคะ กับไพ่นะคะ มีโปรด้วยนะคะ ถ้าดูเลขกับไพ่พร้อมกันแม่นมากๆ แล้วก็ถ้าใครอยากจะดูไพ่อย่างเดียวก็ได้นะคะ ลองดูรายละเอียดนะคะ สนใจก็ทักมาได้ เจมินายนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ มิถุนก็ธาตุลมนะ วีนัสนะคะ ชาววันศุกร์ค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ มูนค่ะ คนที่เกิดธาตุน้ำนะคะ ชาวลัคนาราศีมีน กรกฎ แล้วก็พิจิกนะคะ คนที่เกิดธาตุไฟนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ อลิสนะคะ คนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนะคะ ธาตุดินค่ะ โอเค ถ้าไม่มีไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นได้ทุกลัคนาแล้วก็ทุกราศีนะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายนะคะ กับไพ่ชุดนี้นะคะ ดูซิว่าจะเติมความหวาน เติมความโรแมนติกนะคะ ให้กับ ตัวคุณมากแค่ไหน I feel healthy and happy นะคะ เหมือนกับ ตัวคุณนะคะ ก็มีพลังมากๆนะคะ ชาวพฤษภนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในเรื่องของความรักนะคะ คุณรอแบบไม่ถอดใจนะ แล้วคุณก็เข้มแข็งนะคะ ส่งพลังบวกๆให้กับคนรักของคุณมากๆเลยนะ ตรงนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ย มันดูแบบว่า มันเป็นอะไรที่คุณไม่ได้กดดันตัวเองอะนะคะ คุณค่อยๆแบบผ่อนคลายชิลๆนะคะ I am sorry please forgive me นะคะ เหมือนกับคุณสองคนนะรักกันมากนะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไร ที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจโดยความพลั้งเผลอหรืออะไรบางอย่างนะคะ ก็อยากที่จะรักษาถนอมความรักตรงนี้ให้นานๆนะคะ สามารถที่จะแบบเหมือนขอโทษนะคะ ขอโอกาสซึ่งกันและกันนะคะเนี่ย แล้วคุณก็จะปรับความเข้าใจเข้าหากันได้นะคะ I have a new understanding นะคะ เนี่ยเหมือนพลังงานของ The Star นะคะ ที่เป็นพลังงานของการปรับเปลี่ยนเรียนรู้ การปรับจูนนะคะ นิสัยใจคอให้อยู่ด้วยกันแล้ว เป็นการอยู่ด้วยกันอย่างเข้าใจ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ ไม่เอาอีโก้มาเอาชนะค้าคาน ทำให้ความรักเนี่ยมันกลายเป็นความทุกข์นะคะ I wish I have told you more often how much I love you ว้าวนะคะ ใครที่ได้มาอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ ใครที่กำลังจะได้แต่งงานกันในเดือนสิงหาคมนะตรงนี้นะคะ หรือใครกำลังจะมีลูก <laughs> นะคะ อาจจะเป็นพลังของ The Sun นะคะ บางคนมีลูกยังเล็กอยู่ หรือว่าบางคนเนี่ยจะได้เห็นหน้าลูกในเดือน สิงหาคม หรือบางคนนะคะที่แต่งงานแล้วได้รับข่าวดีอาจจะตั้งท้องในช่วงนี้ก็ได้นะคะ แต่ก็ต้องดูแลนะ เชื้อโควิดช่วงนี้กำลังแรงๆเลยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ชาวพฤษภทุกท่าน นั้น I wish I had told you more often how much I love you นะคะ คุณสองคนมีความรักที่โรแมนติกมากๆนะ ตรงนี้นะคะ บอกรักกันนะคะ ทุกเช้าเลยนะคะ ก่อนนอนก็ได้ ห่างกันไปก็ love you <laughs> นะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องของอาจารย์ณรีด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ